นี่ ที่ไข่น้ำ
แล้วนะเอา ว่า
อันนี้คือหยัง
ว่า
หำ
หำ ไข่
โอ้เด้ไปเก่ง นี่ก็เป็นเม็ดน้อย
ฮะ
เม็ดใหญ่กว่านี้ อันนี้แม่นบ่ขี้ไข่น้ำนี่
ใส่แม่นแม่น เออแม่นอะลี
แม่นบ่
เออ
ไข่น้ำขึ้นนี่
ห้าบาทครับ
เอาเลือกเอาแม่อยากกินขี้ไข่น้ำ เอาเลือกเอา นี่ อยากกินขี้ไข่น้ำสิเพิ่นว่า
ของละเช้าสามกองหาสิบค่ะแม่
ของเดียวเลยเนาะ เอาของเดียว
ไข่น้ำ
เอาค่ะเอาสองกองค่ะ เอาขอย่างเจ้าบุรีขอแถมลูกมาสามสามสิบบาท
โอ้ยคักขนาด
เอาไปปันหมูมันกินหลาย
ห้าสิบเลยเหลือสามสิบ
ๆเอาสามสิบบาท
เอามาจ่ายไปหากุ้งฝอยนะ กุ้งฝอยใส่น้ำ
เดี๋ยวปลาใส่ผุดปลาใส่
แจ่วปูแจ่วปลาแจ่วกบ แต่เขามีกุ้งมีหัวหอย
เบิ่งกุ้งกับหอยบ่
กุ้งฝอยเออก็หัวหอย
บอยเบิดแล้วทำแล้วนะดีนะคะ
บ่
แล้ว เอาเนื้อปลาใส่เจียวปลา
เอาเอาหาเบิ่งหัวหอย หัวหอย หาเบิ่งหัวหอยมีนะ แล้วก็เอาปลาทูไปใส่ก็ได้ ก็ใส่หัวหอยใส่บักทั่วนำนี่ แม่นบ่
ปลาน้อย
ปลาน้อย ก็เป็นกุ้งฝอย
เดี๋ยวหอยบ่
เออหัวหอย
นี่บ่
จ้าจ้า อันนี้นะไปแกงห้าสิบบาทค่ะ
โอ้
บ่แม่นสี่สิบบ่
เอาสี่สิบบาทก็ได้ค่ะ
ก็เอาละจ้ะมัน มันแพงโพด บ่เอาใส่ดอก
เรื่องหยัง
บักทั่วนำเด้อ ทั่วหอมล่ะไปใส่หั่นน่ะ นี่เรียกว่าขั่วก็ได้
ที่จะเอาร้านนี้
ก็ว่ามีถุงละซาวกับใครแน่หอยก็ได้มันบ่ได้ใส่หลายเท่านั้น
เอานี่กับนี่บ่
อืม
จะเอานี่หรือเอาพื้น
เอาอะไรก็ที่เอา
เอานี่เอาพื้นเลย
อืม
อะไรหอมหอมบัวนี่บ่
อืม
รถไหม
วันละสองร้อยสามร้อย
อืม
ถ้าจะถือห้องมีเลยเนาะ
หอยถุงละซาวกับบ่ เอาสิบบาทนะ
เลือกเอาไปตัด
เอากำได้
กำได้ก็ที่เอา ใส่ มัดเดียวก็พอ
เออ
ข่าตะไคร้มีแล้วอยู่เรือน
มีบ่
อืม ย่างเลาะเบิ่งอีกก็มี ไอ้หัวหอยนะ
มาแล้วนะ มาซื้อปลาคอ
เอาเพื่อเอาเอาเอากบก็ได้ กบจักเอากบจักครึ่งโลก็ได้
โลละร้อยครับ
เอาครึ่งโล
เอาเลือกเอา
บ่เลือกบ่เลือก
ฮะ
เอาเลย
บ่เลือกบ่
เลือกให้นะ
ยังจะได้กินตัวน้อยตัวใหญ่บุ มักตัวใดก็เลือกเอาเลือกเอาตัว ตัวน้อยตัวใหญ่
เอาแก้วใส่แล้วก็เหลือไว้อ้อมน้ำ
เออ
แก้วใส่
ยาดอกลูกมีงานเดียว
ฮะ ของฟรี
สี่สิบสามร้อย
เบิ่งหัวหอยอีกนะ มีเท่านั้นบ่ บ่เอา บ่เอา มีกับไปไปซื้อปลั๊กไฟกับหม้อนึ่งกับหวด ทาง ทางออก ทางออก
เอาไปยังปลั๊กไฟ
โอ้ ปลั๊กไฟเขาเอาไปเฮ็ดหยังซัน
จะได้หยังก็จะได้หม้อนึ่ง
หนึ่งหวด
หม้อนึ่งหน่วย
อืมนี่แหละ อาสิใส่นิดเดียวบ่เอาห้าสิบ เอายี่สิบ